สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิงหรือพาพี่น้องทุกคนมาพบพา เอฟ ซี ทุกคนมาดู ถนนแปลกนะครับผม การตีเส้นที่ มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับผม นี่ครับผมเป็นที่แรกนะครับผม ที่ตอนนี้ออกข่าวดัง เกือบทุกช่องนะครับผม พาพี่น้องมาดู ทาง ซิกแซกนะครับไม่ใช่เส้นซิกแซก <laughs> ดูนะครับผมช่วงนี้นะครับผม อันนี้เป็นช่วงอยู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสองเจ็ดนะครับผมช่วงบ้านหลักหินนะครับผม ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับผม ลายซิกแซกซิกแซกนี่ครับผม โอ้โห คือให้ชะลอความเร็วนะครับผม ก็จะมีทางม้าลายเนี่ย ข้างหน้านะครับผมอันนี้เป็น ต้นแบบนะครับผม ต้นแบบถนนนะครับผม มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับผมกำลังทำอยู่ที่เดียวในเมืองไทยนะครับผม นี่ครับผม ส่วนแค่นี้ครับประมาณ ประมาณร้อยเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม